I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับพบกับผมอีกครั้งนะครับR9U โดยที่ในวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าหยานใน skin ทันจิโร่นะครับผมในตำแหน่ง offlane นะครับ ซึ่งตอนนี้ฝั่งตรงข้ามก็ค่อนข้างที่จะหนาเตอะเลยนะ และทีมเราก็ขอให้ผมโชว์หยานนะครับผมก็จัดไปนะครับในตานี้ก็ชนเลนกับทาร่านะครับซึ่ง ดูจากฮีโร่ฝั่งเขาไม่ค่อยมีตัว burst มากนะครับเราก็จะไม่ได้เล่นพลังแฝงเดบเบิลเลตนะครับแต่จะไปเล่นพลังแฝง Devil แทนนะ ซึ่งในตานี้ผมก็ลืมเปลี่ยนทางด้านของพลังแฝงมาอันนึงนะผมก็ไปเซตตามที่เขาแนะนำไว้นะก็ เซต item ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมตามจริงอันแรกของพลังแฝงอันนี้มันต้องเป็นรูปคนวิ่งนะแต่ไม่เป็นไรเอาเป็นอันนี้เกมหนึ่งแล้วกัน สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆอยู่นะครับผมแนะนำที่นี่เลยมารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100% ให้บริการทุกวันเวลาเที่ยงถึง 4 ทุ่มนะครับผมและที่สำคัญก็คือร้านนี้รับเติม RoV ทั้ง Mail Pass และระบบ Open ID การันตีความปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทเปิดมานานกว่า 4 ปี โปรโมชั่น 280 บาทได้ถึง 404 คูปอง โปรโมชั่นคุ้มขนาดนี้คุ้มกว่าเติมเองแน่นอน ผมจะทิ้งลิงก์เพจและลิงก์เว็บไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ID หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม
ในตานี้เราจะได้โชว์อย่างที่เพื่อนเราขอไว้หรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะครับเราก็อยู่ที่เลนบนนะชนเลนกับทาร่านะผมและทาร่าเขาก็เอาวีคมาด้วยนะ ซึ่งเราจะตีเขายังไงให้ตายก่อนเลยแม่งโคตรถึกนะ มา อันดับแรกที่ผมจะออกก็จะเป็น Astral Spear นะผมในการเล่นต้นเกมให้หนักหน่วงนะ เวลาไปไฟท์มังกรอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดโดน stomp lane ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับผม มันก็จะแย่ๆหน่อยนะแต่ damage เราก็ค่อนข้างจะมีนะนิดนึง โอเค มาลอดเขาค่อนข้างเจ็บนะครับผมเขาน่าจะไม่เติมเราในเร็วๆนี้นะเราก็ทำการเคลียร์ wave ไปครับชิวๆโอเคไม่น่าเติมจริงๆละ เคลียร์ wave ไปนะแต่เหมือนดิกเลียจะขึ้นมาหรือเปล่า ปึ๊บ เขาน่าจะใกล้ถึงแล้วว่าไปดีกว่า โอ้ลิเดียอยู่ตรงนั้น ระแวงนะผมโดน stomp บ่อยนะเวลาเล่น ID นี้ ขอให้เกมนี้ไม่เจอ stomp lane นะครับผม ช่วงที่ยังไม่2นาทีเนี่ยผมจะยังไม่แท็กกลางนะครับแต่ถ้าเกิด2นาทีเป็นต้นไปเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเกิดผมโดน stomp lane ผมก็จะไม่อยู่ในเลนเลยนะผมจะแบบพยายามเดินให้มากกว่า แต่บางทีก็โดนดักขากลับนะโคตรซวย แล้วเราก็ลืมมอง map นะผมไอตอนที่โดนดักขากลับนะเดี๋ยวเราตีนกเลยดีกว่า แต่เน้นตอดหน่อยได้ไหม ทุบไปครับผมดูเลือดมา150โอ้ว่าแล้วทำไมห้าวจังเลยเมื่อกี้เจ็บแล้วแท้ๆที่ไหนได้พาพวกมา ไปก่อนนะจ๊ะขออนุญาตบิดโอ้โหบิดไม่ได้แล้วมันบิดมาแรงกว่าโอ้โห คีร่าปล่อยเราไปเถอะ โอ้โหไม่น่าปล่อยแล้วทรงนี้เรียบร้อยติดคลีด้วยคิริเวทคลีเวท500เรียบร้อยเลยครับผม ก็แตกหนึ่งนะจะได้โชว์ไว้เนี่ยแจกโชว์ไป1ตัวละ ไม่น่าจบที่ตัวแรกว่ะ หนักหน่วงเหลือเกินเวลาเล่นหยานนะ ฝั่งตรงข้ามก็ ไม่ว่าจะเป็นใครนะผมเวลาเล่นหยาน offlane นะฝั่งตรงข้ามก็จะมากดนะเพราะกลัวหยานเกิดนะถ้าเกิดทีนี่ก็แบบบรรลัยนะบอกเลย แล้วจังหวะนี้เลนกลางเจ็บค่อนข้างเยอะนะผมซาต้ามาบินไปแล้วชุบชับชุบชับเรียบร้อยครับผมเก็บไปได้2ตัวครับโคตรสวยช็อตนี้ แล้วก็ขึ้นไปเคลียร์ wave นะครับผมแท็กกลางขึ้นเคลียร์ wave เรื่อยๆครับ มันเป็นการ boost เงินของเรานะทาร่าก็เริ่มเมินแล้วล่ะชิวๆอะ ผมก็เมินทาร่าเหมือนกันนะไม่สนใจอะ เขาค่อนข้างที่จะถึกเกินไปนะ โอเค ไปกลางต่อนะผมไปกลับเวฟเราดีกว่า เฮ้ย เอ้าไอ้เชี่ยไม่ได้มองเรียบร้อยเลย <laughs> อุ้ยขอโทษทูเลนอันนี้เราพลาดนะครับผม อันนี้จะหลับแล้วกลับมาไม่ได้หรือเปล่าเนี่ยรู้สึกเกมนี้ดูแย่ๆแปลกๆนะ แต่สกอร์เรายังนำอยู่นะครับ7-4นะ แต่การเงินของเราก็ <laughs> แย่นะ flicker เราจะ cooldown อีก10วินะครับผมตัด wave ไปเรื่อยๆครับชิวๆครับ เจอทาร่าก็ไม่ต้องเดิน safe มากก็ได้แต่คีร่าเดินไปกลางเมื่อกี้นี้เห็นแวบๆ 1,800เคิร์ดใกล้จะหมดละ ตีได้ไหมเนี่ย ตายไหมโอ้โหบินไปแล้วจังหวะนี้ซาต้าเอาสุดแน่เลยกูว่า โดนคีร่าปิดไหมเนี่ย คีร่าไม่อยู่อ่ะอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นั่น อยู่ตรงป่าแดงนะผม เจ้านี้เขายังอยู่ที่เลนกลางกันอยู่นะเดี๋ยวเราไปไฟท์ด้วยดีกว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้แล้วทาร่าก็เพิ่งกันติถอยก่อนนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเรารอแท็กกลางด้วยเลยนะ ชิวๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามหายหมดเลยว่าไม่ใช่ไปปิดเราอยู่ข้างบนนะ ทาร่าโผล่แล้วแต่คีร่ายังไม่โผล่นะครับ น่าจะยังไม่อยู่หรือเปล่า อันติแล้ว cooldown อยู่ที่25วินะเพื่อน ค่อยๆเล่นนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม สิ่งที่เราควรจะรีบออกนี่คือตัดเลือดนะ ได้ Astral Spear แล้วก็ออกตัดเลือดไปเลย damage ยังไงเรามีอยู่แล้ว ถึงเราจะลืมเปลี่ยนพลังแฝงมาช่องหนึ่งก็เถอะเป็นพลังแฝงที่ว่าได้ kill หรือว่า assist เลือดเด้ง 9% นะ ซึ่งผมพูดตรงๆว่าไม่ค่อยคุ้ม <laughs> สำหรับยานะหรือจะออกมาก็ได้มันก็ได้อยู่ฮะ แต่ผมว่าที่เป็นพลังแฝงรูปคนวิ่งจะคุ้มกว่านะเพราะว่ามันเติม damage ได้ค่อนข้างดีนะหยานเป็นตัวที่ใช้ mobility บ่อยนะ ก็น่าจะกำลังขึ้นมานะครับแต่เราน่าจะได้ป้อมก่อน โอเคสวยเลยแบบนี้เราไม่ค่อยได้ทิ้ง wave นะ คีร่าอยู่บนทาร่าอยู่บน ซาต้าเพิ่งเกิด เฮ้ยไม่รอ mage นะ โอ้ยกดผนิตด้วย โอ้ซาต้าโอ้โห หยองเลย <laughs> หยองแน่ช็อตนี้ พี่เห็นเหมือนเขาอยู่บนเปล่าวะโอ้โห โอ้โหแว้นมาแต่ไกลเลยไม่เอา <laughs> เอาอีกแล้วขอเลือดโอ้มันขโมยเลือดไปอีกหรือเปล่าวะเรียบร้อย แตก 0-2 ละ ชิบหายละเกมนี้เขาบอกให้โชว์โง่เลย จะได้โชว์ไหมนะ13วิเราเกิด ต้องหมื่นแล้ววะต้องแบบหาเงินด่วนๆละโอ้โหเลนกลางก็บึ้ม 0-2 สกอร์อนาถยิ่งนัก R9U เวทวับฟ้ากันมันเลยนะ สลับโอเค แน่ใจนะ เลนบนไม่มีป้อมยืนนะเพื่อนเพื่อนน่าจะอยู่เลนล่างมากกว่านะแต่ก็ไม่เป็นไรสลับก็สลับนะเราก็ ทำการเดินฟาร์มเรื่อยๆไหนๆเขาก็ให้เราอยู่เลนล่างแล้วเราหาเงินดีกว่า แล้วลินดิสมาขอแก้สกอร์ด้วยลินดิสหน่อยละกัน เรียบร้อยไม่มี flick ใช่ปะไม่มี flick ใช่ไหมน้อง ไม่มีใช่ไหมขอให้ไม่มีเถอะปึ๊บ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 เรียบร้อยไปเด้ ได้แล้ว1 kill นะครับผมช็อตนี้ แล้วตอนนี้เราก็เดินทางเข้าสู่เวล10เลยหรือไม่ไม่นะครับผมเลนกลางจังหวะนี้ก็โคตรนัวนะอยู่กันหลายตัวจัด โอเค เวล10แล้วจ้า ขอสัก10นาทีแล้วกันนะเวล12เนี่ยตายเหย่อยเอ้ยตายหย่อยนะตายบ่อยนะผม อย่าล้อผมนะขอร้อง <laughs> ก็หวดไปดีครับ กระโดดใส่เราไหมดูทรงแล้ว เขามีอันตินะผม เราก็ตีไม่ค่อยเข้าครับ เนื่องจากเรายังไม่มีไอ้เจ้ามุรามาสานะ แล้วจะมีคนมาเติมนะนั่นน่ะ ลงมาแล้วนะเพื่อนเราลงมาแล้วนะทาร่าเห็นหรือเปล่า เห็นแหละ <laughs> โดนขนาดนี้ไม่เห็นก็บ้าแล้ว แต่เอาไม่ได้นะผมเขามีอันตินะถึงแม้จะมีตัดเลือดก็เถอะ ถ้าพูดตามตรงนะถ้าเกิดเราไม่เอาตัดเลือด damage เรามหาศาลมากเลย แต่ก็นะทำเพื่อทีมนะครับผม rank ก็สูงแล้วมันเล่นแบบอย่างนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวเพื่อนจะด่าพ่อเอา ไม่อยากโดนด่านะผมก็เล่นๆไปเถอะ และจังหวะนี้เราดักก่อนนะไม่ดักแล้วไปเติมเพื่อนดีกว่าอยากได้คิว โอ้ไม่ได้แล้วหนึ่ง อีกตัวหนึ่งจะได้ไหมเอ้ยได้ว่ะเฮ้ยแก้สกอร์ได้แล้วเฮ้ยดีใจ เอ้ยเอ้ยเองอย่าพี่คาเพิ่งแก้สกอร์แต่จังหวะนี้เลนล่างกูบึ้มแน่เลยไปดีกว่า หนีความผิดนะครับผม <laughs> ปล่อยลากแตกเลยเรา เฮ้ยอะไรตัวอะไรมา <laughs> ตกใจทาร่าอะโธ่ โอ้โหแล้ว carry เรายังนัวเลย รอตรงกลางเข้าไปละ เฮ้ย มิเชอร์มาแล้วต่อไปก็ต้องเป็น มุรามาสาเลยอะ จะออกทอยดีไหมเนี่ย หรือจะออกเป็นโอมิอาร์มแล้วก็ล่อดาบพีเลย damage ก็จะบึ้มบั้มหน่อย แต่ลืมใส่พลังแฝงอันนี้มาเนี่ยดิ โอ้ยมันซิกแซกเวล12แล้วนะอย่าบิดดิ ขอทุบหน่อยโอ้ยแต่เพื่อนมาขอบิดได้ไหม อ่ะตีหน่อยแล้วกัน โอ้ตีไม่เข้าเลย ยังไม่ได้มุรามาสะ โอ้โหครับถึกชิบหายเลยเออขอโทษ แหม ต้องติดคือ วันสวยๆของ R9U
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> timing ที่โคตรสวยเกมนี้
ยังไม่
เล่นแย่มากเลย รู้ตัวเองเลยเนี่ย โอ้โห ทูเลนสู้ๆนะนายยังแบกเราไหวอยู่ใช่ไหม
ศัตรู
ขอเวลาอีกแป๊บนึงให้เราแบบจูนหน่อยจ่าเราก็เพิ่งเล่นตาแรกของวันด้วย โอมิอาร์มเลยแล้วกันไม่ออกมาละทอย แต่ จะดีหรือเปล่า เอาเป็นว่า เดี๋ยวออกทอยดีกว่า นะครับผม ผมว่านะ ตัวนี้หาเงินแป๊บนึง ด้วยเขาค่อนข้างเยอะนะทอยไปเลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นเซตสมดุลนะครับผม damage ก็พอมีครับแต่ว่า ก็จะถึกขึ้นมานิดนึงนะแต่ตรงๆหยานผมเล่น damage ล้วนก็เล่นได้นะแต่จังหวะนี้ต้องใส่นะครับปึ๊บปึ๊บ ulti ไหม นี่ไงเบะเลย <laughs> Cancel Animation โดยการใช้ flicker นะผมชุบไวจัด บึ้มบั้มเลยเมื่อกี้นี้ แล้วจังหวะนี้ตายไปอีกหนึ่งครับ คลั่งแล้วคลั่งแล้วคลั่งแล้วเรียบร้อยครับผมมาดิอย่าบิดน้องไม่เอา เรียบร้อยครับบิดไปแล้วครับผมไม่อยู่ โถ่เอ้ย ว้าสกอร์เราดูดีแล้วว่ะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ช็อตนี้ กบมาเอาคลิปไหมเดี๋ยวเรารอ มาเอาคลิปไหม มาเอา บิดกู <laughs> กูโดนเพื่อนบิด <laughs> อุตส่าห์รอเอาโถ่เอ้ย แต่จริงๆเราอยากได้ตัดเลือดเพิ่มมากเลยเนี่ย แต่ตอนนี้เราคลั่งละเมื่อกี้ทูเลนพิมพ์มาว่าอะไรวะแต่ช่างมันเดี๋ยวเล่นก่อน คีร่าคิดว่าเราไม่เห็นใช่ไหมล่ะแต่กบเราเห็นเว้ยวันนี้ ไม่ถึงว่ะ กลับมาทุบไม่ได้ไม่ทัน ใจเลยแล้วกัน ใส่นัวครับผมตัวนี้ต้องใส่นัวครับ ปุ๊บใส่นัวไปปุ๊บ ulti ไม่โดน carry ถ้า ulti โดน carry ได้สวยจัด dominating ไหมครับผมจังหวะนี้ ทุบโดนไปปุ๊บเข้าต่อไหมล่ะโอ้โหไม่มีใครมาเลยบิดกูหมดเลย ปุ๊บเอ้าติคือเอ้าชิบหายละ โอ้ โอ้ ลบเกมทิ้งแม่ง ได้โชว์ก็โชว์ไม่สุด โคตรสวยเลยตานี้ แต่ช็อตลำแล้วก็ ลำสวยอยู่นะแต่แบบมันไม่สุดอ่ะ โอ้โห เสียดายจัด ลืมเปลี่ยนพลังแฝงก็สวยรอบแรกก่อนจะเล่นด้วยซ้ำสวยรอบสองเล่นโง่อีก <laughs> เรียบร้อยเลย ทั้ง โดนเวทฟ้าทั้งอะไรต่อมีอะไรตอนนี้เนี่ยมันแบบแบดๆของ R9U แล้วมาทำหาเลยสี่ตัวเนี่ยสวนดิครับมาดิอยากได้ก็มา โอ้มันบิดกูอีกแล้วไม่ให้บิดหรอกเว้ยรู้ไหมว่าข้าสามารถต่อระยะกับป้อมได้ไงน้อง โอ้พอออกตัดเลือดแล้วแบบ damage หายยังเยอะเลย โอ้ทุบทีละพัน ไม่ชินเลย ปกติต้องแบบ 2-3 พัน <laughs> ใจเย็นนะ หลบมาโอ้โหปาด 4,000 กว่าเลยเหรอเฮ้ยเวอร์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 ไปแล้วเวอร์ไปแล้ว โอ้โหเวอร์ อะไรมันจะสวยซ้ำสวยซ้อนขนาดนี้วะ เอาเป็นว่าเราก็นั่งดูเป็นผู้ชมที่ดีนะผม ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมไป สู้ๆนะเพื่อน แล้วจนนี้หายตัวเอาแล้วทำไมทุเรนกูไม่หายตัวแต่ยังมีช็อตอยู่ไฟฟ้าลัดวงจรจะทำไง Thunderbird ไหม Thunderbird ไหมจังหวะนี้ ได้แล้วมั้งเบี้ยงเรียบร้อย โอ้ Thunderclap เต็มไปหมดเลย เราก็ นั่งชิลรอเกิดฮะ แรงตอนนี้ก็30กว่าดาวนะมันก็ ค่อนข้างจะตึงอยู่นะ ไปดีกว่า อันนี้เป็นการกด solo rank นะครับผม ค่อนข้างนัวเลย ผมเลยชอบกด solo rank แต่ไม่ชอบกดตัวหลักรู้สึกมันนัวเกินไป <laughs> บางทีก็แบบ กะไม่ให้กูได้เล่นเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้ผมเซตใหม่เซตเป็นดาบคลีปชิ้นสุดท้ายนะผมรู้สึกว่าไม่ไหวกับ damage ที่หายไปนะ ที่หน้าตาย อันติยัดบึ้ม เรียบร้อยผม ถ้ากูไม่ได้คิวด้วย แบดจ้ะ เฮ้ย แต่ช็อตลำเท่จริงนะ น่าจะไปตัดไฮไลท์ได้สวยเลย ไฮไลท์กับคลิปน่าจะคนละโยชน์กันเลยมั้งไฮไลท์โคตรตึงในคลิปอย่างมันเลย กูเนี่ยโดนกระทืบมัน <laughs> ในล่างจังหวะนี้ทาร่าก็ไปทำ wave นะผมเราต้องไปนะ แต่เราจะไม่ได้ไปทำ wave นะครับเราจะไปปิดทาร่านะเลือดเหลือครึ่งเดียว ตายแล้วมั้งเลือดแค่ครึ่งหลอด ลำไม่กี่ทีก็ตายละ ติดชิแค่1,000 เดียวเองเหรอ 1,500อุ้ย โอ้กดวีค น่าเกลียด กดวีคน่าเกลียดมากฟิกเกอร์ทุบย่ำ พูดถูกแล้วจังหวะนี้โอ้เรียบร้อยเอ้ยคีร่ามาอ้าวเฮ้ยทำอะไรน้อง <laughs> เฮ้ยกี่ตัววะเนี่ย โอ้มาหมดเลยเหรอหลบโอ้หลบไม่ทันโอ้ยหลบไม่ทันนิดเดียวเอง ถ้าหลบทันนี่ มีสวยนะช็อตเนี้ย แต่ก็ โดนกระทืบตายอีกแล้ว <laughs> แบดจัดๆเลย กะว่าจะมาเล่นออกของแบบ สมดุลโอ้โหโดน damage ไป 14,000 กะไม่ให้ได้เกิดเลยนี่ อยากจะเกิดอะแต่โดนคุมกำเนิดไม่หยุดเลย20 วิเราเกิดนะครับจังหวะนี้เพื่อนเราก็ได้ God Slayer ไปนั้นเนื่องจากฝั่งตรงข้ามมารุมกระทืบเรา4 ตัว ชิลเลยดิ บินไปแล้วจังหวะนี้ ซาต้าแอร์ไลน์ เคลียร์ creep สวยมาก ได้ป้อมแล้วมั้งก็สเลเยอร์ก็จะเข้าแล้ว เรา ไปทำ wave ล่างดีกว่าไหมเนี่ย จะไปทัน fight หรือเปล่าวะ เหมือนจะไปไม่ทันเลย โอ้ เรากำลังจับเอาไปนะเพื่อน เพื่อนรอแป๊บนึง เฮ้ย สวยครับไฟนี่ สวยมาก อ่ะ เอ้า แบดอีกแล้วไอ้กู <laughs> กูเพิ่งเกิดอะ วิ่งวิ่ง วิ่งมาสุดฝีมือแล้วอะ <laughs> เพื่อนตายหมดเลย เฮ้ย เผื่อดักได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองไปดูเผื่อ carry มันเดินมาอะไรงี้ เออ ลิเลียคงไม่มาแถวนี้หรอกมั้ง อ๋อ ขอบคุณ sad แล้ว ไม่ไหวละ อยากจะกรี๊ดตานี้ อุ้ย แต่ถึงไม่ค่อยมีของ damage มันก็แรงนะเนี่ย แต่ออกไปดาบแดงก่อนนะผมมาลอง test หน่อยดิ เผื่อออกดาบแดงน่าจะแรงกว่า ดาบครีก็ประมาณ 3 ทีปิดสกอร์นะ แต่ไม่รู้ว่าดาบแดงจะกี่ทีปิดสกอร์ และจังหวะนี้เคลียร์ creep ไปนะผม แต่เขาหายหมด map เลยวะ เคลียร์ creep แล้วก็รีบถอยดีกว่านะ กูเรียบร้อยแล้ว <laughs> กูรู้อนาคตเลย carry อยู่หลัง ไปหา carry ก็เลย มานี่น้อง ทุบไป โอ้โห ไม่ตาย ไม่น่าเอาดาบแดงมาเลย น่าจะดาบคลีแหละ แรงกว่าเยอะเลย ยิงไปจังหวะนี้ โอ้ย ไม่ตายเหรอ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย สวย ซาต้า สวยมากครับ โอ้โห ได้เพื่อนแบก สุดยอด แต่กูแซดไม่หยุดเลยตาเนี้ย <laughs> แล้วจังหวะนี้คาเฟนี่มาแล้ว ความหวังอยู่ที่เจ้านะคาเฟนี่ กูอีก30 วิเกินเลยนะ อุ้ยกบ โอ้โห กบหายอย่างเร็วไอ้เหี้ยมันหลอดปาดโคตรแรงเลย ครึ่งหลอดอะแล้วไง แล้วไง เจอสวน เจอสวน เรียบร้อยครับผม Triple Kill นะ เกมนี้เราก็ ไม่น่าจะได้ MVP มั้งเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย โหดจริง โหดจริง อันนี้ก็เพื่อนร่วมทีมเล่นค่อนข้างจะดีเลยนะครับผม ส่วนเราก็เป็นตาแซดๆของผมนะ เดี๋ยวกลัวคลิปนี้ลงแหละ น่าจะฮาดี แต่มันจะฮากว่านั้นนะ ถ้าผมได้ MVP อะ <laughs> โคตรเวอร์อะ <laughs> ฮะ <laughs> แล้วกูได้จริง <laughs> กูไปทำอะไรตอนไหนอะ <laughs> เดี๋ยว <laughs> ซาตากำหมัดแล้วมั้งเนี่ย เพื่อนกดไลค์กันใหญ่เลย เดี๋ยวกูไปทำอะไรตอนไหนอะ <laughs> ไอคนแซดมันได้เอ็มว่ะ โอ้โห สงสัยเกมสงสารมั้ง ไม่อยากให้เราลบเกมทิ้งเลย กดไลค์เพื่อนก่อน Kill ก็น้อย ตายเท่ากัน assist น้อยกว่า หรือเราทำ damage เยอะกว่าวะ ก็น้อยกว่านี่ รับ damage อะไอ้เหี้ยน้อยกว่าด้วย แล้วกูได้ M What the fuck